สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ป้าโอ๊ต จะหา เมืองนะคะของน้องอีฟมา คอมเมนต์เอาไว้นะคะ ที่ เกม My Café ชวนป้าโอ๊ตไปเข้าเมืองโป๊ตทำไปแล้วครั้งหนึ่งแหละ แต่ว่า ไม่ใช่เมืองของน้องอีฟเขา เพราะตอนนั้นเนี่ย โป๊ตไม่รู้ชื่อเมืองเขาไง รู้แต่ ID ของน้องเขาแล้ว น้องบอกว่าให้ไป add ใน Facebook โป๊ตบอกว่าโป๊ตไม่ add ใน Facebook อ่ะ ให้ add ในเกมเลยได้ไหมล่ะโป๊ตก็ไม่ค่อยรู้นะว่ามัน add ยังไงนะ เพราะนานๆจะเล่นเข้าเมืองสักทีเลยจำไม่ได้ไง แล้วโป๊ตก็ไป search เจอชื่อ อีฟอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ โป๊ตก็เข้าไป พอเข้าไปเสร็จ น้องก็บอกว่าไม่ใช่เมืองของน้องเพราะเมืองของน้องน่ะ มีสมาชิกอยู่3คนเอง ตอนนี้น้องให้ชื่อเมืองมาแล้วนะคะ ชื่อว่าเมืองชามูคาเฟ่ เดี๋ยวมาหากันนะว่า จะเจอเมืองน้องแล้วเข้าได้ไหมนะผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นบ่อยๆนะ แล้วก็ ก่อนจะเข้าเมืองนะคะโป๊ตขอพูดถึง เกมที่เขาทำให้มีความสะดวกมากขึ้นนะ เขาทำมาหลายเดือนแล้วนะโป๊ตอะทำวิดีโอไว้ครั้งหนึ่งแล้ว แล้วโป๊ตก็เปลี่ยนใจว่าจะไม่โพสต์ แล้ววันนี้เนี่ยก็เปลี่ยนใจอีกอ่ะไหนๆก็ ทำแล้วก็เลยพูดถึงตรงนี้สักนิดหนึ่งนะคะ ตอนที่เราเล่นกันเมื่อก่อนนี้เนี่ย เราต้องจำเอาเองว่าเครื่องดื่มแต่ละชนิดมีส่วนผสมอะไรบ้างใช่ปะล่ะ หรือเราต้องเข้าไปเช็คในเมนูไง แต่ตอนนี้เนี่ย เกมเขาทำให้เราเล่นง่ายขึ้น เพราะว่า พอเราคลิกไปที่เมนู ที่ลูกค้าสั่งเนี่ย ก็จะมี ของขึ้นเลยเงี้ย ให้เราเห็นเราก็ไม่ต้องไปเปิดหาแล้วไง เราก็ทำตามที่มีขึ้นมาให้เราเห็นเลยเนี่ย แบบนี้ค่อยง่ายหน่อย แล้วก็รวดเร็วทันใจ นะ อย่างเงี้ยก็ง่ายขึ้น แล้วเวลาได้ครบ ส่วนผสมทุกอย่างแล้วเนี่ยสำหรับใครก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นอย่างเงี้ยอ่ะเป็นมือมือยกมือยกมืออย่างเงี้ยหลายคนเลยอย่างเงี้ยโบชอบมากเลยอ่ะ โบคิดว่าหลายๆคนก็คงชอบนะ มันง่ายขึ้นอ่ะคราวนี้มาหาเมืองกันดีกว่า ก่อนอื่นเนี่ยโบจำได้ก่อนจะเข้าเมืองต้องออกจากเมืองที่เราอยู่ก่อน นี่ไงคือแม่อีฟร้อยล้านรุ่งโรจน์โบเข้าไปแล้วไง ตอนเนี้ยโบอยู่ในเมืองของแม่อีฟ เพราะตอนแรกอะโบอยู่ในเมืองของฝรั่ง แต่ตอนนี้เนี่ย น้องอีฟมาชวนไงโบก็หาปรากฏว่าเจอแม่อีฟทีนี้ไม่ใช่แล้วโบก็จะออกจากเมือง มา โบก็นึกอยู่เอ๊ะทำไงเล่นไปเล่นมาเริ่มจำได้ให้คลิกตรงนี้ นะแล้วเราก็ต้องออกจากเมืองนี้ก่อนก็คือ Leave township ตกลงพอ Leave township แล้วเนี่ย เราก็จะหาเมืองเข้าใหม่นะคะ ถ้าเราไม่เข้าเมืองแล้วเวลามันมีกิจกรรม โป๊ดก็ไม่รู้นะว่าไปเล่นตอนไหนเพราะเวลาโป๊ดเข้ามาดูมันก็จะมีรางวัลได้มาแล้วนะ ไม่ใช่รางวัลคือโป๊ดก็จะมีเห็นว่ามันมีรางวัลที่โป๊ดได้มานะในการแข่งขันในเป็นลีกต่างๆอย่างเงี้ยนะ อ่ะเดี๋ยวเข้าก่อน เนี่ยเขาก็จะมี create หรือ join นี่ create ไม่ได้เพราะว่ายังไม่เป็น VIP ไม่คิดว่าจะได้เป็นหรอกเพราะว่าโบจะไม่เสียเงินซื้อจริงๆมีน้องที่เคยมาเล่นเนี่ยเขาบอกว่าเขาเสียเงินใช้เงินจริงซื้อเนี่ยเขาก็จะได้ VIP ซึ่งโบไม่ทำโบก็ join พอจอยเสร็จเนี่ยเราก็ไม่รู้มันมีเยอะแยะมากมายเลยจ้ะอันนี้ก็จะใส่ชื่อของน้องนะคะ น้องชื่อว่า ชามูคาเฟ่เดี๋ยวลบอันนี้ก่อน แป๊บนะคะสักครู่ ชามู คาเฟ่ จะเจอไหมเดี๋ยวเราดูกันนะ ไฟ นี่ไงชามูคาเฟ่ เขามีอยู่8คนแล้วเขามี3คนแต่เขาก็ไปหาเพื่อนมาละมั้งอ่ะจอย เรียบร้อยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ใช่ไหมนะผมก็เข้าตามที่น้องบอกนี่แหละ โอเคเนี่ยเขาก็มี หลายคนอยู่นี่คนไทยนะน้องคนไทย อันนี้ไม่รู้ใช่ไหมก็มีอีฟเตอร์ผมมีชื่ออีฟชื่ออีฟหลายคน โบนัสูไหนชื่อของโบอยู่ไหนเนี่ยนี่ของโบโอ๊ต โบจะอัปเกรดเพราะโบสามารถอัปเกรดได้ของโบมีอยู่อัปเกรดเลเวล2นี่ โอเค เท่านี้แหละ โอเคเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้าน อ๋อเดี๋ยวก่อนโบเห็นแป๊บๆมีข้อความเต็มเลยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับเข้าไปดูกัน อ๋อดูในหน้าของตัวเองก็ได้อะโบขอเคลียร์ไอ้ตรงเครื่องหมายตกใจตรงเมนูพวกกันนะ มีราคาที่ต้องปรับปรุง ราคาแพงไปลูกค้าก็ไม่ซื้ออีก โอเคเรียบร้อย อ่ะ คราวนี้มาดูที่ข้อความสิ ขออะไรคะ พิมพ์ผิดขอโทษค่ะ โพสมาแล้วนะ บอกเขาสักนิดนึง โอเค จบเท่านี้ ส่วนเมืองของโมดเนี่ย โมดยังเข้าไม่ได้ เพราะว่าผมไม่มี VIP นะ แต่ถ้าใครอยากจะให้โบทเข้าไปเยี่ยมเยียนแวะก็มาบอกแล้วกันนะ จะได้เข้าไปดูนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ